เอ๊ะอ้าว ว่าจะเล่นแบบ4คนซะหน่อย มีแต่บอทหมดเลยเนี่ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอ้ยจะตาม ลืมว่าอยากใส่หูฟังก่อน อือหือเปลี่ยนก่อน มา คราวนี้ค่อยได้ยินชัดหน่อยเพิ่งได้ใส่หูฟัง แกดูปุ่มลูกตาฉันดิ เริ่มเลย ตอนนี้เราจะมาชิลๆดีกว่า เป็นรหัสที่เพิ่งกลับมาเล่นละ ไม่ชินปุ่มเลย ปุ่มมันเล็กอะ เฮ้ย พยายามกดค้างนะ แต่แบบมันไม่ชิน คนไทยพูดไปเรื่อยเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดพูด มีสกาใช้สกาแทน เอ้ย กดไม่โดนปุ่มนั่ง อันนี้อะไร ยามีเยอะจังวะ จะปรับปุ่มใหม่จริงแหละ มันกดไม่โดน เออ ค่อยโดนขึ้นมาหน่อยมั่งปุ่มมันเริ่มเลย <laughs> แป๊บหนึ่งนะ ลุงนี้น่าใส่หูฟังตั้งนานแหละ เฮ้ย มีอะไรเหลืองๆข้างบนอะ คนเหรอ ดูแต่งตัวดิ ไม่รู้ว่าจะแต่งตัวอะไรดี มันไม่ค่อยมีเสื้อผ้า ก็เลยได้แบบนี้มา อันนี้ปืนอะไรอะ ไม่กล้าลงยิงแฮะ ไม่เคยใช้ เฮ้ยทำไมมันเป็นสีฟ้า ไม่เอาหรอก ซื้อเหรอ อืม ลงมาแล้ว เอ้ยทำไมตัวเรามันมีออร่าอย่างนี้ไม่รู้ เออ เอ๊ะมีตัวอะไรข้างหลัง โอ้
Double kill.
ยิงได้ทีละ2 นัดเอง นี่ก็ไม่มีปืนนะ ช่างเถอะ เงียบจัง แต่ถ้ามีคนก็ไม่เอานะ สู้ไม่ได้ นี่ไงเปลี่ยนเป็น AK กระเป๋าเต็มว่ะ อันนี้อะไร ช่างมัน หน้าแหม โดนไหมก็อีกเรื่อง
Triple kill.
ไปกันต่อ ตอนนี้มี25 คน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอทกับบอทสู้กันปะเนี่ย
Quadra kill.
เพิ่งเห็นว่ายังกระเป๋าหนึ่ง อืม เมื่อกี้เห็นเหมือนขึ้น ใช่ปะ ตาฝาดเหรอ ช่างมันเถอะ นั่นไงข้างหน้า ทันไหม อ้าว
Dominating.
เฮ้ย อุ้ย อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
Unstoppable.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอลองใช้ปืนไม้ ไม่ได้ดังใจ
Rampage.
เขาล่าหัวกันไงวะถึงเขาขึ้นอย่างนี้
Killing spree.
เราทำเป็นสับสโคป เนี่ยอันเนี้ย ซื้อไปเถอะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ ยิงโดนแต่เขาพักเอา ฮึ ใจร้าย ก็แล้วแต่ เดี๋ยวคนสุดท้าย
Killing spree.
จบจ้า ใช่แม็กเปล่าวะจำไม่ได้ ไม่น่าใช่นะ อ้าว